สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเก๋ Channel นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคย เมนู ปลาทับทิมนึ่ง น้ำจิ้ม รสแซ่บๆนะคะ กินกับผักนึ่งนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจไปทำกินกันได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาดูในส่วนของปลาเนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะ ตั้งใจซื้อมาทำปลาอะไรนะ ปลาเผาเกลือ ยังไม่ได้ถอดเกล็ดเลย <laughs> มาค่ะ เรามาถอดเกล็ดก่อน ถอดก็ไม่ค่อยเป็น คือจริงๆอ่ะจะเผาเกลือไง ก็เลยไม่ให้เขาถอดเกล็ด เสร็จแล้วมาแล้วเปลี่ยนใจทำเป็นปลานึ่ง ปลานึ่งกินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ผักนะคะ เนี่ยนะครับ เราก็ทอดเกล็ดเสร็จแล้วก็บั้งเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างสวยงาม ตอนล้างเนี่ย เราก็จะใช้มะนาวล้างนะคะ ดับความคาว แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเอาเกลือทานะคะ ล้างเกลือ เอาเกลือมาล้างกลิ่นคาวอีกทีนะคะ ใส่ตามเหงือกตามท้องอะไรอย่างเงี้ย ใส่ให้ครบเลยนะคะ เปลี่ยนเมนูกระทันหัน <laughs> เลยต้องมาถอดเกล็ดปลาเอง <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆ เอาเกลือใส่ ล้างเกลือนะคะ แล้วก็ ใส่ปากด้วยนะคะ เอาเกลือใส่ปากปลาด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พริกผักมะนาวนะคะ เนี่ยนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้บุบตำๆพอแหลกนะคะ เพื่อจะใส่ในท้องปลา แล้วก็ตรงปากมัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะบุบ ทุบๆเอา ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุบๆพอแหลกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอามาใส่ ในท้องปลาเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ใบ อะไรนะ ใบมะกรูดไปด้วยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ดับความคาวนะคะ และดับคาว กลิ่นคาวปลานะคะ บางคนก็จะใส่ อย่างอื่นด้วย แต่อันนี้ใส่แค่นี้นะคะ บางคนก็จะมีข่ากับตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่มีข่าก็เราใช้ใบมะกรูดแทนนะคะ ยัดเข้าไปในท้องปลา เพื่อตอนเรานึ่งเนี่ยมันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ มันจะดับกลิ่นคาวปลา ส่วนอันนี้ก็จะใส่ที่ปากนะคะ ยัดเข้าไป นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำ แล้วก็เอาซึ้งมาวางนะคะ ใส่ใบตองไปหน่อย เพื่อไม่ให้ปลามันติด ซึ้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาใบมะกรูดรองข้างล่างอีกนิดนึง กัน ไม่ให้มันเหม็นคาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาวางลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วางเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ น่าจะประมาณ 20 นาทีอ่ะ ตอนนี้เรามาล้างผักกันนะคะ ผักนี่เดี๋ยวเรา นึ่งปลาไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราล้างผักเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไปในซึ้งปลาเลยนะคะ เรามาล้างน้ำนะคะ ทำความสะอาด ล้างเสร็จแล้วก็เอาออกมาวางใน ตะแกรงนะคะ เพื่อให้น้ำสะเด็ดน้ำ ตอนนี้เราก็มาล้างพริกกับมะนาวนะคะ แล้วก็กระเทียมด้วย นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาผักมาวางข้างบนนะคะ แล้วก็นึ่งต่อนะคะ ปิดฝานึ่งต่อ ตอนนี้เราก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีพริก แล้วก็ อะไรนะ <laughs> กระเทียม แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ แล้วก็โขกให้แหลกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็พอแล้วนะคะ เราบีบมะนาวใส่ไปเลยนะคะ มะนาวนี่ก็ใช้เยอะนิดนึงนะคะ ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ บีบให้หมดเลย บีบมะนาวเสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาประมาณ 2 ทัพพีนะคะ กะดูเอานะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสอีก 1 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติโอเคไหม โอเคค่ะ <laughs> กลิ่นหอม หอมมากเลย เปรี้ยวหวาน เค็ม เผ็ด ถ้ามันข้นไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถเติมน้ำต้มสุกได้นะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟยกลงได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาจัดจานกันนะคะ นี่นะคะ ก็เอาผักออก ใส่จานไว้อีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกได้ที่แล้ว เนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาปลาใส่จานนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆ เสร็จแล้ว ผักต้ม ผักลวก ไม่ใช่ ผักนึ่ง <laughs> เรียกผิดเรียกถูก เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ปลานึ่งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ยกตั้งโต๊ะเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนใดสนใจเมนูนี้เอาไปทำกินกันได้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ นี่นะคะ เมี่ยงปลาทับทิมนึ่งนะคะ ก็จะมีขนมจีนนะคะ 1ถ้วย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ